ขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านประธานนะครับ สรวิทย์ศิริของเรานะครับ กราบเรียนท่านดรประภาสสุขสมศรีนะครับท่านประธานสรวิทย์ศิริสมบัตินะครับท่านมนุษย์เงินล้านทั้งสิบสี่รหัสนะครับ และท่านผู้นำว่าที่มนุษย์เดือนละหลายหลายล้านนะครับรวมทั้งท่านผอ.นะครับท่านผอ. SMC ทุกท่านนะครับและที่ลืมไม่ได้เลยนะครับที่ผมในนามอยุธยามหานครทีมนะครับต้องขอขอบคุณหญิงแกร่งแห่งอยุธยานะครับแม่ทัพแม่ทีมใหญ่แห่งอยุธยามหานครทีมนะครับ มนุษย์เงินล้านรหัสที่แปดนะครับคุณณัฐสุดาธีรศรีนั่นเองนะครับ และต้องขอขอบคุณผู้นำพาให้ผมรู้จักธุรกิจ SMC นะครับ ก็คือคุณสมชายโพคำนะครับ ครับผมผอ.มโนรอดภัยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ อาร์ ดี เฟสพัทนะครับมันคือเอนไซม์น้ำผลไม้ดิบนะครับเราก็รู้อยู่นะครับเป็นเอนไซม์น้ำผลไม้ดิบสูตรเข้มข้นนะครับที่มีแอคโคบิกซีนะครับคือมีวิตามินซีสูงนะครับมีวิตามิน E นะครับคือ E อะซิเตตนะครับ และนะครับ อาร์ ดี พัทยังใช้นวัตกรรมในการผลิตนะครับโดยใช้นวัตกรรมของเยอรมันนะครับโดยท่านดรภาคภูมิศรีนะครับ และเอนไซม์น้ำผลไม้ดิบตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่า อาร์ ดี พัทมันเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เพียงตัวเดียวนะครับของบริษัท SMC RD เฟสพัทของเรานะครับ บริษัท SMC RD เฟสพัทนะครับตั้งอยู่ที่ตึกนาริตะชั้นหกเมืองทองธานีนะครับ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับบริหารงานโดยท่านประธานกรรมการบริหารนะครับท่านประธานสรวิทย์ศิริวัฒน์สมบัติของเรานั่นเองนะครับ โดยท่านมีสโลแกนว่าคุณธรรมนำธุรกิจนะครับครอบครัวแห่งความสุขที่ยั่งยืนนะครับและท่านประธานกรรมการบริหารของเรานะครับท่านได้รับรางวัลนักขายตรงดีเด่นแห่งประเทศไทยนะครับ ที ดี เอส เอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ เอนไซม์น้ำผลไม้ดิบนะครับที่มีชื่อว่า อาร์ ดี พัทนั้นมันคือตัวเร่งให้เกิดปฏิกิริยาทางชีวเคมีในร่างกายของเรานะครับ และยังเป็นตัวนำพาสารอาหารเข้าสู่เซลล์นะครับนะครับและยังช่วยเสริมแร่ธาตุ นะครับสารอาหารวิตามินต่างๆนะครับจากผลไม้ดิบให้แก่ร่างกายของเราด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมก็ได้พูดในห้องของยาหมอนครทีมนะครับพูดแบบ ที่ท่านประธานว่านะครับแบบย่นย่อนั่นเองนะครับนะครับมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไร ยุ่งยากมากมายนะครับถ้าเราจะพูดถ้าเราไปเจอผู้มุ่งหวังนะครับ เราไปเจอผู้ป่วยนะครับเราสอบถามท่านแล้วท่านป่วยเป็นโรค เกี่ยวกับเขาเรียกว่าโรคเสื่อมนะครับโรคเสื่อมที่เรารู้ว่ามีอยู่มากมายนะครับรวมทั้งโรคเรื้อรังด้วยนะครับ ถ้าเราเจอผู้ป่วยที่เป็นโรค เสื่อมหรือโรคเรื้อรังเราก็บอกท่านเหล่านั้นเลยนะครับว่าท่านป่วยเป็นโรคเหล่านี้เป็นเพราะว่าท่านขาดเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับ ขาดเอนไซม์ไปตัวหนึ่งจึงทำให้ร่างกายของท่านนะครับ มีระบบซ่อมสร้างเสริมที่ไม่สมบูรณ์นะครับนะครับเมื่อระบบซ่อมสร้างเสริมในร่างกายของท่านมันไม่สมบูรณ์ท่านก็จึงมีภาวะร่างกายเสื่อมนั่นเองนะครับท่านไม่ได้เสื่อมตาม อายุไขของท่านนะครับอายุไขของท่านอาจจะมากก็จริงนะครับ ร่างกายคนเราเซลล์ร่างกายคนเรามันก็เสื่อมตามอายุไขอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเสื่อมปกตินะครับตามอายุไขมันก็ไม่ป่วยด้วยโรค เสื่อมนะครับแต่เนื่องจากท่านขาดขาดเอนไซม์ไปตัวหนึ่งนั่นเองนะครับจึงทำให้ท่านป่วยเป็นโรคนะครับเพราะเอนไซม์ตัวนี้มันเป็นตัวทำให้ท่านนะครับมีระบบซ่อมสร้างเสริมที่สมบูรณ์ร่างกายของท่านจะมีภาวะเสื่อมน้อยลงหรือไม่มีภาวะเสื่อมนะครับ นะครับ ทำให้ ระบบ นะครับรวมทั้งระบบย่อยสารอาหารต่างๆของท่านนะครับมันสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าท่านขาดเอนไซม์ตัวนี้นะครับระบบย่อยของท่านมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ ระบบซ่อมสร้างเสริมมันก็ไม่สมบูรณ์ทำให้ร่างกายของท่านเกิดภาวะเสื่อมเมื่อร่างกายของท่านเกิดภาวะเสื่อมมันก็จะทำให้ภูมิต้านทานของท่านมันไม่แข็งแรงด้วยนะครับ เมื่อภูมิต้านทานของท่านมันไม่แข็งแรงท่านก็จะป่วยด้วยโรคต่างๆมากมายรวมทั้งโรคเสื่อมด้วยนะครับรวมทั้งโรคเสื่อมด้วยนะครับ เพราะภูมิต้านทานนี้นะครับถ้ามันจะแข็งแรงได้มันก็ต้องอาศัยเอนไซม์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ นะครับเอนไซม์ตัวที่ว่านะครับที่ร่างกายของท่านนะครับมันสูญเสียไปมันไม่สมบูรณ์หรือที่มันขาดหายไปมันก็คือ metabolic enzyme นั่นเองนะครับ metabolic enzyme เป็นเอนไซม์ที่สร้างขึ้นจาก เซลล์จากเลือดจากเนื้อเยื่อจากอวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับ metabolic enzyme มันมีหน้าที่ในการ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆนะครับสร้างการเจริญเติบโตสร้างภูมิต้านทานนะครับ รวมทั้งนะครับช่วยบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในร่างกายเราด้วย metabolic enzyme ตัวนี้เป็นเอนไซม์ตัวที่สำคัญที่สุดในร่างกายในชีวิตคนเรานะครับ มันจะต้องมีอยู่อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลานะครับร่างกายเราสร้างเอนไซม์ได้ก็จริงนะครับมีเอนไซม์สองตัวที่สำคัญในชีวิตก็คือเอนไซม์ในการย่อยอาหารที่มีชื่อว่า digestive enzyme นะครับ digestive enzyme สร้างจากตับและตับอ่อนนะครับมีหน้าที่ในการย่อยสารอาหารต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปนะครับแล้วยังเป็นตัวเร่งให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีด้วยนะครับโดยการทำงานร่วมกันระหว่างเอนไซม์กับวิตามินและแร่ธาตุนั่นเองนะครับวิตามินและแร่ธาตุก็คือสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ อ่ามันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีเพื่อย่อยสารอาหารต่างๆให้เรียกว่าเซลล์ได้แต่เนื่องจากนะครับ digestive enzyme หรือเอนไซม์ในย่อยย่อยอาหารนี้นะครับมันไม่ได้อยู่คงทนถาวรแล้วมันถูก สารอาหารนะครับที่ร่างกายรับประทานเข้าไปแล้วไปทำลายหรือไปทำให้ digestive enzyme ต้องทำงานหนักนะครับต้องทำงานจนถึง กับต้องมีการสูญเสียนั่นเองนะครับโดยเฉพาะ ตัวอย่างเช่นสารอาหารที่เป็นพวก อาหารทอดอาหารมันนะครับอาหารที่มี น้ำตาลสูงๆอาหารที่มีแอลกอฮอล์นะครับอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ อาหารที่ถูกปนเปื้อนด้วยสารพิษสารเคมีต่างๆนั่นแหละครับเมื่อเรารับประทานเข้าไปมันจะทำให้ digestive enzyme ต้องทำงานหนักนะครับต้องทำงานหนัก นะครับแล้วเกิดการสูญเสียนะครับเมื่อร่างกายของเราหรือระบบย่อยของเรามันเกิดการสูญเสีย digestive enzyme นะครับร่างกายเราจะดึงเอา metabolic enzyme นะครับมาช่วยในกระบวนการย่อยครับการทำแบบนี้นะครับมันทำให้ร่างกายของเราเกิดการบกพร่อง metabolic enzyme นั่นเองนะครับ เพราะ metabolic enzyme มันไม่ได้มีหน้าที่ในการย่อยอาหารนะครับแต่มันมีหน้าที่ในการ สร้างภูมิต้านทานนะครับสร้างเซลล์สร้างการเจริญเติบโตนะครับซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแต่ต้องถูกนำไปใช้ในกระบวนการย่อยมันจึงทำให้เกิดการสูญเสีย metabolic enzyme นะครับ ทำให้ร่างกายเกิดภาวะพร่อง metabolic enzyme นั่นเองนะครับทำให้ท่านเจ็บป่วยด้วยโรคเสื่อมโรคเรื้อรังต่างๆมากมายนะครับรวมทั้งโรคมะเร็งด้วยนะครับโรคร้ายต่างๆนะครับมันไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียแต่มันเกิดจาก ร่างกายของท่านมีภาวะเสื่อมร่างกายของท่านมีภาวะเสื่อมเพราะ ร่างกายของท่านนะครับมีกระบวนการซ่อมสร้างเสริมที่ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับกระบวนการซ่อมสร้างเสริมที่ไม่สมบูรณ์มันเกิดจาก ท่านบกพร่อง metabolic enzyme นั่นเองนะครับแล้วการที่ร่างกายของท่านบกพร่อง metabolic enzyme ก็เพราะว่าต้องถูก ระบบย่อยดึงไปใช้ในกระบวนการย่อยสารอาหารนั่นเองนะครับ การที่เราจะรักษา metabolic enzyme ไว้เมื่อเพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเกิดภาวะบกพร่องหรือเกิดภาวะเสื่อมเราก็ต้องหาเอนไซม์นะครับมาทดแทนหรือมาช่วยในกระบวนการย่อยนะครับโดยที่ร่างกายจะไม่ต้องดึงเอา metabolic enzyme มาใช้ การหาเอนไซม์จากธรรมชาติเราก็รู้กันนะครับเอนไซม์ ในธรรมชาติมันก็ มีอยู่นะครับแต่เราต้องรับประทานแบบสดๆดิบๆเท่านั้นนะครับถึงจะได้เอนไซม์จากอาหารธรรมชาตินะครับแต่การที่เราต้องรับประทานสารอาหาร อาหารธรรมชาติที่แบบสดๆดิบๆมันเสี่ยงต่อโรคภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะในผักสดผักดิบผลไม้สดผลไม้ดิบหรือเนื้อสัตว์สดเนื้อสัตว์ดิบที่มีเอนไซม์นะครับมันถูกปนเปื้อนด้วยสารพิษสารเคมีมากมายถ้าเรารับประทานแบบดิบๆสดๆนะครับ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงนะครับ เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะครับเพื่ออ่อนประหยัดเราจึงนำอาหารธรรมชาติไปปรุงสุกด้วยความร้อนนะครับการปรุงสุกด้วยความร้อนที่เกิน สี่สิบห้า องศาเซลเซียสมันจะทำลายเอนไซม์ในอาหารธรรมชาติหายไปหมดนะครับในปัจจุบันนี้เราจึงไม่มีหรือไม่ได้รับเอนไซม์จากอาหารธรรมชาติที่เรารับประทานเข้าไปเลยนะครับนะครับอาหารแทบทุกชนิดในปัจจุบันนี้จึงไม่มีเอนไซม์นะครับ ส่วนสารอาหารสดที่เรารับประทานได้ก็มีเพียงบางส่วนบางชนิดเท่านั้นนะครับซึ่งมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับที่จะได้รับเอนไซม์เพิ่มเติมนะครับ นะครับ การที่เราไม่ได้เอนไซม์จากอาหารธรรมชาตินะครับเราจึงต้องแสวงหาเอนไซม์นะครับเอนไซม์อย่างอื่นนะครับที่ มีผู้คิดค้นและมีผู้ผลิตออกมานะครับในปัจจุบันนี้นะครับมีเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับที่ท่านดอกเตอร์ประภาส สุขศรีท่านได้คิดค้นและวิจัยออกมานะครับเป็นเอนไซม์ที่ดีที่สุดนะครับเป็นเอนไซม์จากอาหารธรรมชาติ นะครับก็เพราะว่าท่านใช้นะครับวัตถุดิบในการผลิตก็คือผลไม้ออร์แกนิกนะครับผลไม้ออร์แกนิกก็คือผลไม้ที่ไม่ใช้สารพิษสารเคมีนะครับไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับท่านใช้ผลไม้ออร์แกนิกมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตนะครับผลิตออกมาเป็น น้ำเอนไซม์น้ำผลไม้ดิบที่มีชื่อว่า อาร์ ดี เพชรพัฒน์นั่นเองนะครับแล้วกรรมวิธีในการผลิตของท่านดรประภาส สุขศรีท่านก็ยังใช้นวัตกรรมจากเยอรมันนะครับและกระบวนการผลิตของท่านนะครับเป็นแบบ diffusion extract นะครับก็คือใช้ไนโตรเจนเหลวเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิที่ลบยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับท่าน ไม่ใช้วิธีการปั่นการหมักการดองใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ การผลิตน้ำ อาร์ ดีของท่านนะครับเมื่อผลิตออกมาแล้วมันจะมีโมเลกุลเล็กด้วยนะครับมีโมเลกุล ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง พี พี เอ็ม นะครับโมเลกุลที่เล็กมากขนาดนี้มันสามารถดูดซึมง่ายนะครับมันไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยมันสามารถ ดูดซึมผ่านเข้าเส้นเลือดแล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับแล้วใน น้ำผลไม้ น้ำเอนไซม์ผลไม้ดิบของท่านดรภาคสูงศรีนะครับมันอุดมไปด้วยแอคโคบิกซีนะครับมันก็คือมีทั้งวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็ยังมีวัตภาคน้ำมันนะครับก็คือสาร อี อาร์ ซี เจ็ด ก็คือวิตามิน E นั่นเองนะครับแล้วก็ยังอุดมไปด้วย เอ เอช เอ บี เอช เอ นะครับอัลฟาเบต้าไฮดรอกซีแอซิดนะครับมันก็คือ กรดผลไม้นะครับสารอาหารต่างๆเหล่านี้นะครับสารสำคัญต่างๆเหล่านี้ที่มีอยู่ใน อาร์ ดี พัทมันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางเคมีได้นะครับมันทำให้ระบบย่อยของท่านมันสมบูรณ์นะครับโดยที่ไม่ต้องดึงเอาเมตาบอลิกเอนไซม์มาใช้นั่นเองนะครับ นะครับเมื่อท่านได้ดื่ม อาร์ ดี พัทนะครับ ระบบย่อยของท่านก็จะได้ นะครับปฏิกิริยาทางเคมีหรือปฏิกิริยาทางชีวเคมีในระบบย่อยที่สมบูรณ์นะครับปฏิกิริยาทาง เคมีที่เกิดขึ้นนี้มันสำคัญนะครับเพราะมันจะทำให้สารอาหารต่างๆในร่างกายของท่านนะครับที่รับที่ท่านรับประทานเข้าไปนะครับมันถูกย่อยจนมีขนาดเล็กกว่าเซลล์ได้นะครับจนมันสามารถผ่านผนังเซลล์แล้วเข้าไปสู่เซลล์ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าท่านมีระบบหรือมีปฏิกิริยาทางชีวเคมีที่ไม่สมบูรณ์นะครับสารอาหารต่างๆที่ท่าน รับประทานเข้าไปมันก็จะไม่สามารถถูกย่อยจนมีขนาดเล็กกว่าเซลล์ได้นั่นเองนะครับมันก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้ววิตามินซีที่มีอยู่ใน อาร์ ดี เพพัทนะครับเป็นวิตามินซีธรรมชาตินะครับเป็นวิตามินซีจากผลไม้ดิบนะครับเป็นวิตามินซีสดๆที่จะมีแต่คุณประโยชน์ต่อร่างกายของท่านนะครับเพราะวิตามินซีนั้นเป็นตัว อ่ามันเป็นตัวกระตุ้นนะครับ หรือเป็นตัวเร่งให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อของคอลลาเจนขึ้นมาใหม่นะครับรวมทั้ง อ่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการ สร้าง เนื้อเยื่อของเส้นเลือดของท่านขึ้นมาใหม่ทำให้เส้นเลือดของท่านมีการสมบูรณ์แข็งแรงนะครับมีการยืดหยุ่นตัวดีนั่นเองนะครับ แล้ว วิตามินอ ีที่มีอยู่ใน อาร์ ดี พี Plus นะครับมันก็เป็นตัว เร่งปฏิกิริยาทางเคมีหรือเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อหุ้มเซลล์ร้ายหรือเซลล์มะเร็งได้นะครับมันช่วยป้องกัน โรคมะเร็งได้นั่นเองนะครับนะครับ แล้ว สารสำคัญที่สุดที่อยู่ใน อาร์ ดี Plus นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นวิตามิน ซี วิตามิน อี นะครับมันก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางเคมีเพื่อให้ร่างกายของเรานะครับมีการเร่งเซลล์หรือผลัดเซลล์ขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองนะครับแล้ว อาร์ ดี Plus นะครับมันทำให้นะครับ ยังทำให้นะครับ เซลล์เอนไซม์บางตัวนะครับไม่สามารถเกิดอาการหรือไม่มีอาการของโรคได้นั่นเองนะครับถ้าท่านที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆอยู่นะครับท่านทาน อาร์ ดี Plus เป็นประจำนะครับ นะครับโรคต่างๆที่ท่านเป็นอยู่มันก็จะไม่เกิดอาการหรือไม่มีอาการของโรคได้นั่นเองนะครับ แล้ว อาร์ ดี Plus นะครับยังทำให้ตับไม่ต้องทำงานหนักนะครับไม่ต้องผลิตเอนไซม์ออกมามากมายนะครับเพราะท่านได้เอนไซม์จากผลไม้ดิบอยู่แล้วนะครับทำให้ตับของท่านไม่ต้องทำงานหนักหรือเกิดการบวมโตได้นะครับแล้วรวมทั้งทำให้นะครับมีเกิดการซ่อมแซมตับของท่านให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงนะครับตับท่านสมบูรณ์แข็งแรงมันก็สามารถนะครับ สร้างฮอร์โมนอินซูลินนะครับผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้มากเพียงพอที่จะทำให้นะครับระดับน้ำตาลของท่านมีอยู่ในภาวะปกตินั่นเองนะครับ แต่นะครับท่านจะได้ประโยชน์จาก อาร์ ดี Plus ครบทุกประการท่านต้องทาน อาร์ ดี Plus แบบสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นประจำนะครับ นะครับ แล้ว อาร์ ดี Plus นะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับเพราะ อาร์ ดี Plus ได้ผ่านการตรวจสอบของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรามีเครื่องหมายฮาลาลเรามีเครื่องหมายอย.ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับรวมทั้งนะครับ อาร์ ดี Plus นะครับได้ผ่านการตรวจสอบขององค์การอาหารยาของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราได้เครื่องหมาย เอฟ ซี เอ นะครับได้มาตรฐานการผลิตผลิตภัณฑ์สากลได้รับเครื่องหมาย จี เอ็ม พี นะครับเห็นไหมครับ อาร์ ดี Plus เป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับแล้วใน อาร์ ดี Plus นะครับนอกจากจะมีสารสกัดจากผลไม้ดิบนะครับยังมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสารสกัดจากถั่งเช่าสีทองสารสกัดจากโกจิเบอรี่นะครับแล้วก็ยังมีสารเซซามินมากกว่าไงดำอาดำถึงห้าร้อยเท่านะครับสารเซซามินนี้มันสำคัญนะครับเพราะสารเซซามินเป็นสารที่ช่วย ต้านการอักเสบทุกชนิดในร่างกายนะครับนะครับรวมทั้งเป็นสารกระตุ้นนะครับให้เกิดการสร้างน้ำหล่อลื่นในไขข้อ นะครับข้อเข่าข้อต่อต่างๆของท่านด้วยนะครับทำให้ข้อต่อของท่านสามารถทำงานได้เป็นปกตินะครับไม่มีอาการปวดอักเสบนะครับนั่นเองนะครับ ท่านทาน อาร์ ดี เพชรพัดเพียงหนึ่งแก้วเป๊กนะครับหรือประมาณสามสิบซีซีนะครับมันจะเทียบเท่ากับท่านได้ทานผลไม้สดผลไม้ดิบถึงห้ากิโลกรัมเลยนะครับท่านทาน อาร์ ดี เพชรพัดก่อนอาหารห้าสิบนาทีเช้าเย็นเท่านั้นนะครับร่างกายของท่านก็จะได้รับ นะครับหรือมีปฏิกิริยาทางชีวเคมีที่สมบูรณ์แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เมตาบอลิกเอนไซม์มาใช้ ในกระบวนการย่อยนั่นเองนะครับทำให้ระบบทำให้ร่างกายของท่านมีระบบซ่อมสร้างเสริมที่สมบูรณ์ร่างกายของท่านก็จะมีภาวะเสื่อมน้อยลงนะครับเมื่อร่างกายของท่านมีภาวะเสื่อมน้อยลงโรคเสื่อมต่างๆที่ท่านเป็นอยู่มันก็จะมีอาการน้อยลงน้อยลงจนในที่สุดท่านก็จะสามารถกลับมามีภาวะเป็นปกติได้นั่นเองนะครับ นอกจากนะครับ อาร์ ดี Plus จะทำให้ท่านมีระบบย่อย หรือมีระบบซ่อมสร้างเสริมที่สมบูรณ์แล้วน้ำ อาร์ ดี Plus นะครับยังไปช่วยนะครับ ทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีเพื่อขับ ของเสียในร่างกายทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสารพิษสารเคมีสารอนุมูลอิสระนะครับรวมทั้งนะครับ สารแปลกปลอมต่างๆนะครับขับทิ้งออกจากร่างกายได้นะครับโดยขับออกทางอุจจาระปัสสาวะและเหงื่อไขของท่านนั่นเองนะครับแต่นะครับท่านจะได้ประโยชน์จาก อาร์ ดี Plus ครบทุกประการอย่างที่บอกนะครับท่านต้องทาน อาร์ ดี Plus แบบประจำสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือทานแบบมีวินัยนั่นเองนะครับถ้าท่านทาน อาร์ ดี Plus แบบประจำสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะครับท่านก็จะกลับมามีภาวะเป็นปกติได้นั่นเองนะครับครับ ขอบคุณครับหวังว่าท่านทั้งหลายคงได้ประโยชน์ในการรับฟังครั้งนี้นะครับสวัสดีครับ